มัยรอแปดนะครับ แล้วก็เป็น ไถนานะครับ แล้วก็เป็นแบงค์ของรอแปด แล้วก็จะมีของรอเก้า
สลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ
วันนี้นัดรับของนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแบงค์สมัยสงครามโลกนะครับ ก็คือสมัยรอแปดนะครับ แล้วก็เป็น ไถนานะครับ แล้วก็เป็นแบงค์ของรอแปดแล้วก็จะมีของรอเก้าแบงค์บาทรุ่นนี้นี่ต้องเป็นปริมาณเยอะๆถึงจะรับนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ ฝรั่งเศสแต่ว่ารุ่นยังไม่เก่ามากนะครับ และก็สุดท้ายนี่ก็จะเป็น เหรียญญี่ปุ่นนะครับห้าร้อยเยนแต่ว่ารุ่นนี้ถ้าปริมาณเยอะๆถึงจะรับนะครับ เพราะว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ไม่ถึงร้อยครับต่อเหรียญ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่นัดรับวันนี้นะครับ รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับของที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สาม สี่ ห้า อย่างนะครับ ก็คือหนึ่งเป็นแบงค์ สมัยสงครามโลกนะครับ เป็นของสมัยรัชกาลที่แปดนะครับก็ชื่อว่าวันบาทนะครับ อันที่สองก็จะเป็น หนึ่งบาทไถนาครับ ด้านหลังจะเป็นรูป ไถนานะครับ สมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ดครับ อันนี้ก็จะเป็นสมัยรัชกาลที่แปดนะครับ แล้วก็เป็นแบงค์บาทนี้รุ่นนี้ยังไม่ได้แพงครับ รับปริมาณเยอะๆนะครับ แบบนี้ แล้วก็เป็นเหรียญประเทศฝรั่งเศสนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ เพราะว่าปียังไม่ลึกครับ แค่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าครับหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าตรงนี้นะครับพอดีเป็นเหมาเขาครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญ ญี่ปุ่นครับ รุ่นนี้ก็ไม่ได้แพงครับ ราคาก็หลักสิบเอง แต่ว่าปริมาณเยอะๆก็ให้เหมาครับ อันที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเหรียญ วันบาทนะครับ สมัยสงครามโลกนี่รับซื้ออยู่ใบละถ้าสวยๆก็เริ่มต้นที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีตำหนิไม่ขาดไม่รู้ถ้าสภาพผ่านใช้นี่เอาไปเลยก็เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ สองก็จะเป็น หนึ่งบาทไถนานะครับ ก็ เริ่มต้นที่ประมาณห้าร้อยบาทแต่ว่าใบนี้เนี่ย มัน มีรูหนึ่งรูรูรูมดครับ แล้วก็มุมไม่ค่อยสวยด้วยนะครับ แล้วก็ช้ำเยอะไปหน่อยนะครับ อันที่สามก็เป็นสมัยรอแปดนะครับ ถ้าสภาพสวยๆเหมือนกับรุ่นนี้ราคาก็พอๆกันนะครับ ใบละเริ่มต้นที่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าใบนี้เห็นไหมครับ มีขาดนี่ราคาตกแล้วครับ เหลือไม่ถึงห้าร้อยเลยนะครับ ถ้ามีตำหนิแบบนี้ แล้วก็ อันที่สี่นี้ก็จะเป็น แบงค์บาท ถ้าแบบนี้นี่รับเป็นมันเยอะๆครับ เพราะว่ารุ่นนี้ราคาไม่ได้แพงครับ ราคาไม่ถึงร้อยครับต่อใบนะครับ เคยมีอธิบายแล้วใน YouTube สามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้นะครับสำหรับรุ่นนี้ อันที่ห้านี่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็น เหรียญประเทศฝรั่งเศสครับ เนื่องจากว่าเหมาเข้ามานะครับ ไม่ได้แพงนะ เพราะว่าปียังไม่ลึกครับ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ถ้าตัวแพงก็คือปีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ โดยประมาณก็คือประมาณร้อยปีครับ ถึงจะแพงก็คือเหรียญหัวหนามนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะ แท้ครับ เราดูตรงขอบนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเหรียญห้าร้อยเยนนะครับ เหรียญห้าร้อยเยนก็ราคาไม่ถึงร้อยครับต่อเหรียญนะครับ เพราะว่าเยอะๆก็เหมาเข้ามาเขาก็เลยซื้อครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ รอนนี่ เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลขหนึ่งสองสามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ